ปุ๋ยเกล็ดนะคะ ลูกค้าเร่งต้นเร่งใบโตไวใบเขียวค่ะ ใครปลูกข้าวโพดปลูกข้าวปลูกมันนะลูกค้านะ ทั้งพืชไร่พืชสวนลูกค้าใช้ได้หมดเลยค่ะ และผักใบก็ใช้ได้ค่ะ เลือกเป็นสองสูตรนี้ได้เลยค่ะ เลือกใช้เลยนะคะ ลูกค้านะสามสิบห้าก็ได้ค่ะ หรือสามสองสิบหกก็ได้ลูกค้า ต่างกันยังไงนะคะนะ ถ้าสูตรนี้ค่ะลูกค้าสามสิบห้าห้าก็หนึ่งกิโลค่ะ ต่อน้ำสี่ร้อยลิตรนะคะ ลูกค้าได้ประมาณสิบไร่ค่ะ ถ้าสูตรนี้สามสองสิบหกนะคะ ลูกค้าจะสูตรสูงกว่า และก็มีธาตุอาหารรองเสริมด้วยค่ะ ลูกค้าเป็นกำมะถันนะคะนะตัวนี้หนึ่งกิโลต่อน้ำหกร้อยลิตรเลยค่ะ ลูกค้าประมาณสิบห้าไร่ค่ะ ลูกค้า ทั้งสองสูตรนี้ลูกค้าเลือกใช้ได้เลยค่ะโมเลกุลเล็กมากๆทั้งคู่เลยลูกค้า ฉีดปุ๊บพืชกินปั๊บเขียวไวเลยค่ะ ระบบน้ำใช้ได้ค่ะลูกค้านะโดรนก็ใช้ได้ค่ะลูกค้าไม่มีตะกอนเลยค่ะและทำได้ดีมากๆเลยเลือกได้เลยลูกค้านะฉีดวันนี้พรุ่งนี้เขียวเลยค่ะ ลูกค้าเขียวไวมากๆค่ะ เดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้นะคะ